วันนี้เราจะแสดงกลลูกโป่งให้เธอดู เธอต้องใช้ลูกโป่งหนึ่งลูก กับเข็มหมุด แล้วก็พื้นเรียบๆสักที่ เธอคงรู้ถ้าเอาเข็มหมุดไปทิ่มลูกโป่งมันจะแตก มันเสียงดังมากจนคนตกใจได้ แต่ถ้าเธอใช้เข็มหมุดมากมาย ในกรณีนี้เราจะเทเข็มหมุดทั้งกล่องลงไปบนโต๊ะ เธออาจต้องเสียเวลาหน่อย เพื่อพลิกเข็มหมุดทุกอันให้มันหงายหน้าขึ้นมา ไปขอให้ผู้ใหญ่ช่วยน่าจะดีกว่านะ แล้วเรียงมันให้อยู่ติดๆกันล่ะ กดลูกโป่งลงไป แต่มันไม่แตก ลองกดดูอีกที เธอคงเห็นแล้วว่ามันไม่แตก ที่เป็นแบบนี้เพราะเหตุผลง่ายๆข้อหนึ่ง เมื่อเธอนำเข็มหมุดไปจิ้มลูกโป่ง เข็มหมุดคมๆหนึ่งอันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลในพื้นที่หนึ่งจนเจาะทะลุยางและทำลูกโป่งแตก แต่หากมีเข็มหมุดหลายอัน แรงกดจะกระจายไปยังเข็มหมุดทุกอัน แปลว่าในจุดๆหนึ่งมีแรงกดไม่มากพอ แปลว่าการจะทำให้ลูกโป่งแตกเป็นเรื่องยากมาก และนี่คือวิธีการแสดงกลลูกโป่งของเรา